สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันอังคารที่หนึ่งเมษายนสองพันสิบแปดนะครับอยู่กับอาชวีทางอาร์เซนอลดิครับ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็จะมีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกลับมาทำการแข่งขันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เบรกให้กับโปรแกรมทีมชาติแล้วก็ตามด้วยโปรแกรมฟุตบอลเอฟเอคัพของอังกฤษรอบ quarter final คืนนี้เนี่ยจะเป็นการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่สามสิบนะครับโดยอาร์เซนอลจะลงสนามในเอมิเรตส์สเตเดียมนะครับต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่มซึ่งก็เพิ่งจะตกรอบแปดทีมสุดท้ายของฟุตบอลเอฟเอคัพไปนะครับคู่นี้จะแข่งขันกันในเวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับซึ่งในเวลาเดียวกันเนี่ยก็มีเกมที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดจะบุกไปเยือนวูฟแฮมตันด้วยขณะที่เวลา สองนาฬิกาจะเป็นการพบกันของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับที่จะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับในคืนวันพุธที่สองเมษายนเนี่ยก็จะมีทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่จะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้แข่งขันกันในเวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาทีพร้อมกับอีกหลายๆคู่นะครับอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่จะได้เปิดเซนต์เจมส์พาร์คต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดก็ด้วยนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีบอร์นมัธที่จะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอิปสวิชทาวน์ไบรตันจะได้เล่นในบ้านนะครับพบกับแอสตันวิลล่าคริสตัลพาเลซจะบุกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันนะครับส่วนเวลา สองนาฬิกาเนี่ยก็จะเป็นลิเวอร์พูลที่จะได้ทำศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้นะครับคราวนี้เล่นกันที่แอนฟิลด์หลังจากคราวที่แล้วเนี่ยมีดราม่าเดือดจนอาร์เนอร์สล็อตต้องโดนแบนคุมทีมข้างสนามไปถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก็สองเกมนะครับในขณะที่คืนวันพฤหัสบดีที่สามเมษายนเนี่ยก็ยังจะมีการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งคู่นะครับเป็น ลอนดอนดาร์บี้แมตช์เชลซีจะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์สำหรับอัปเดตความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับก็ไม่มีอะไรที่น่าตื่นเต้นมากในส่วนของฟูแล่มเนี่ยผู้จัดการทีมอย่างมาโกซินวาก็ยอมรับว่าเสียเปรียบอาร์เซนอลนะครับเพราะว่าพวกเขาเพิ่งจะเล่นเกมหนักในการบดบี้กับทางด้านคริสตัลพาเลซมานะครับเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาแต่ว่ายังไงก็ตามด้วยแรงจูงใจที่พวกเขายังมีโอกาสที่จะได้สิทธิ์ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยก็เชื่อว่าก็ต้องกัดฟันสู้กับอาร์เซนอลอย่างเต็มที่แน่นอนนะครับหวังที่จะมาเก็บอย่างน้อยหนึ่งแต้มแน่ๆนะครับแล้วถ้าได้สามแต้มก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของพวกเขาในขณะที่อาร์เซนอลเองเนี่ยก็มีเกมหนักรออยู่นะครับใน รอบ แปด ทีมสุดท้ายของ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ถึงแม้ว่ามันจะเป็นในอีก เจ็ดแปด วันข้างหน้านะครับ แต่ว่าก็ถือว่าใกล้เต็มทีแล้ว แล้วก็กับการที่อาร์เซนอลไม่น่าจะมีความหวังกับการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกสักเท่าไหร่แล้วเนี่ยก็น่าจะเล่นแบบประคองตัวนะครับทำตามแท็กติก แล้วก็วิธีการที่เชื่อว่าน่าจะเป็นการซ้อมใหญ่สำหรับการเล่นกับเรอัลมาดริดซะมากกว่า ถึงแม้ว่าจะมีเกมกับเอเวอร์ตันที่มาคั่นอยู่ในสุดสัปดาห์นี้นะครับ และในงาน Press Conference เนี่ยโฟกัสก็ดูเหมือนจะไปอยู่ที่เรื่องของการเสริมทัพนะครับหลังจากที่อาร์เซนอลประกาศแต่งตั้งอันเดรีย แบร์ต้าเป็นผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่แทนที่เอดูกัสปาที่ตัดสินใจลาออกไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะครับแล้วก็ได้เจสันไอโต้มารับหน้าที่แทนเพื่อดูแลการเสริมทัพในตลาดเดือนมกราคม แต่ว่าก็ด้วยความที่ไม่ได้มีประสบการณ์มากนัก แล้วก็ยังไม่น่าจะได้รับอำนาจเต็มที่ก็ทำให้การทำงานอะไรใดๆมันก็น่าจะส่งผลต่อการดึงนักเตะเข้ามาเสริมทัพประมาณนึงนะครับ แล้วสุดท้ายอาร์เซนอลก็ไม่สามารถจะดึงใครเข้ามาร่วมทีมได้เลยนะครับ โดยส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าอาร์เตต้าก็อาจจะมีสเปคค่อนข้างชัดเจนนะครับ คนไหนที่ดูแล้วไม่สามารถจะเข้ามาสร้างความแตกต่าง หรือว่าสร้าง Impact เพื่อยกระดับผลงานของทีมได้เนี่ยอาร์เตต้าก็เลือกที่จะ say no นะครับ ซึ่งตามข่าวที่รายงานออกมาเนี่ยอาร์เซนอลมีโอกาสที่จะได้เซ็นสัญญากับแบรนดอนโคโลมัวนี่นะครับในเดือนมกราคม แต่ว่าทางสโมสรเนี่ยปฏิเสธที่จะดึงเอานักเตะรายนี้มาร่วมทีมนะครับ ก็ทำให้เจ้าตัวเนี่ยจบลงด้วยการไปเล่นให้กับยูเวนตุส แล้วก็ทำผลงานได้ดีมากๆด้วยนะครับ ลงเล่นเซเรียให้กับยูเวนตุสภายใต้การคุมทีมของเตียโก้มอตตาซึ่งตอนนี้ก็ถูกปลดจากตำแหน่งไปแล้วนะครับ แต่ว่าผลงานโดยส่วนตัวของกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้เนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ลงเล่นไป แปด นัด ยิงไป ห้า ประตู แล้วก็มี หนึ่ง แอสซิสต์ ยังไงก็ตามนะครับ นักเตะที่ทำผลงานได้ไม่ดีกับทีมเก่า ก็ไม่ได้แปลว่าย้ายทีมออกไปแล้วจะทำได้ดีกับทีมใหม่นะครับ อย่างราฮิมสเตอร์ลิงที่อาร์เซนอลตัดสินใจดึงเข้ามาร่วมทีมเนี่ยก็ทำได้ไม่ดีเท่าไหร่กับเชลซีนะครับในยุคของเอนโซ มาเรสกา แล้วก็ได้รับโอกาสให้ย้ายมาเล่นแบบยืมตัวกับอาร์เซนอลนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถเอาชนะใจมิเกลเรต้าได้นะครับทำให้โอกาสลงสนามก็ดูจะมีอยู่อย่างจำกัดนะครับแล้วผลงานก็ไม่ค่อยดีด้วยเมื่อได้รับโอกาส ซึ่งก็สร้างความผิดหวังให้กับแฟนบอลอาร์เซนอลจำนวนมากนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามจากนี้ไปเนี่ยแฟนบอลอาร์เซนอลก็คงจะยิ้มได้นะครับเมื่อมิเกลเรต้าได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อใน งานแถลงข่าวนะครับก่อนเกมที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่มในค่ำคืนวันอังคารนี้นะครับว่าสโมสรอาร์เซนอลเนี่ยเตรียมที่จะ ลงทุนครั้งใหญ่นะครับในตลาดซัมเมอร์นี้โดยเขาเองเนี่ยก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆพร้อมกับแย้มว่าทีมเนี่ยเตรียมที่จะเสริมทัพทั้งในส่วนของการเพิ่มคุณภาพแล้วก็เพิ่มขุมกำลังเชิงลึกก็ทำนองว่าตำแหน่งไหนที่มันยังดูมีคุณภาพไม่มากพอนะครับก็จะถูกดึงนักเตะที่ดูดีกว่าเข้ามาเพื่อเล่นเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงในขณะที่ตำแหน่งไหนที่มีผู้เล่นที่ดีอยู่แล้วทีมก็เตรียมที่จะดึงนักเตะที่จะพอแข่งขันกับตัวจริงได้เนี่ยเข้ามาเพื่อเพิ่มการแข่งขันในทีมแล้วก็ทำให้เกิดการผลักดันซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็หวังว่าจะทำให้ทุกคนโชว์ผลงานออกมาได้ดีที่สุดซึ่งจะนำมาซึ่งความสำเร็จของสโมสรต่อไปโดยอาร์เตต้ามองว่าสโมสรเนี่ยตั้งเป้ากับการพยายามที่จะลุ้นแชมป์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับและมองว่าตลาดในช่วงฤดูร้อนเนี่ยก็เป็นโอกาสสำคัญของสโมสร โดยเมื่อพิจารณาจากจำนวนผู้เล่นที่อาร์เซนอลมีอยู่เนี่ยการเสริมทัพคือเรื่องที่จำเป็นนอกจากนี้อาร์เตต้ายังแย้มถึงการที่จะต้อง พิจารณาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องสัญญาใหม่ของนักเตะที่เป็นกำลังสำคัญของทีมอยู่แล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าได้เริ่มมีการพูดคุยเพื่อต่อสัญญาใหม่กับนักเตะอย่างบูกโยซาก้าแล้วก็เตรียมที่จะยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กาเบรียลมากัลเยสได้พิจารณาส่วนนักเตะอย่างวิลเลียมซาลิบานะครับที่ได้รับความสนใจจากสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างเรอัลมาดริดและล่าสุดก็มีสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับที่มีข่าวว่าต้องการจะได้นักเตะทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ไปร่วมทีมก็มีข่าวว่ายังไม่ได้มีการคุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของเจ้าตัวออกไปนะครับถึงแม้ว่าจะยังพอมีเวลาอยู่พอสมควรนะครับ สองสาม ปีซึ่งเอาจริงๆเชื่อว่าหลังจากที่อันเดรียแบต้าเข้ามาเนี่ยเขาเองก็มีหน้าที่ที่จะต้องจัดการรักษานักเตะที่เป็นขุมกำลังสำคัญของอาร์เซนอลเหล่านี้เนี่ยเอาไว้ด้วยกันให้ได้นะครับแล้วก็ดึงเอานักเตะที่มีศักยภาพที่จะมาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมเนี่ยเข้ามาร่วมทีมให้ได้นะครับแล้วตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าอาร์เตต้าเองก็ประทับใจในโปรไฟล์ของอันเดรียแบต้านะครับแล้วก็เชื่อมั่นว่าผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่จะช่วยทำให้โปรเจกต์ของอาร์เซนอลเนี่ยมันสามารถเดินหน้าไปได้ตามความคาดหวังของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับโดย อาร์เตต้าบอกว่าสิ่งที่เขามั่นใจในตัวแบต้ามากๆเนี่ยก็คือวิธีการที่เขาทำให้ทุกคน ในสโมสรพัฒนาขึ้นจากทัศนคติตัวตนและก็ passion ที่เขามีนะเขาบอกว่าแบต้าคือกลุ่มคนเลือดใหม่จริงๆอายุก็ดูไม่ได้น้อยแล้วนะครับแบต้าคือกลุ่มคนเลือดใหม่ที่มีความทะเยอทะยานมากเขาผูกพันกับฟุตบอลแล้วก็โปรเจกต์ของเราสุดๆอาร์เตต้าบอกว่านั่นคือสิ่งที่อาร์เซนอลจำเป็นต้องมีในส่วนของแบต้าเองก็เคยพูด ตอนที่เขาได้รับการประกาศแต่งตั้งนะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าเขาก็เฝ้าติดตาม พัฒนาการที่น่าชื่นชมของอาร์เซนอลในช่วง หลายปีที่ผ่านมาแล้วก็ต้องการที่จะมีส่วนร่วมกับการพัฒนาสโมสรแห่งนี้ให้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นโดยสื่อได้มีการ หยิบยกประวัติการทำงานแล้วก็วิธีการทำงานของอันเดรแบต้ามานำเสนออยู่พอสมควรนะครับที่พอจะหยิบยกมาพูดคุยได้เพื่อให้เห็น personality บุคลิกทัศนคติของเขาที่มิเกลเดต้าได้สื่อออกมาโดยนอกจากแบต้าจะ ทำงานได้ยอดเยี่ยมใน การดึงผู้เล่นเป้าหมายเข้ามาเสริมทัพซึ่งเรื่องนี้ก็ได้รับการ ยืนยันจากจอช โคเรนเก้นะครับหนึ่งใน ผู้บริหารสูงสุดของอาร์เซนอลซึ่งก็ประทับใจใน ผลงานแล้วก็วิธีการทำงานของผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ที่เขาเลือกที่จะแต่งตั้งจากแคนดิเดตหลายๆคนที่ก็มีดีไม่แพ้กันแต่เขาชื่นชมในเรื่องของความสำเร็จแล้วก็ประสบการณ์ของอันเดรแบต้ามากที่สุดก็เป็นที่มาที่เขาเลือกที่จะแต่งตั้งแบต้าให้เป็นผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของอาร์เซนอลนะครับในส่วนของ มิติอื่นๆนะครับก็มีรายงานออกมาว่าแบต้าเนี่ยก็นอกจากจะผลักดัน ให้การคว้าตัวนักเตะเป้าหมายมันสำเร็จแล้วเขาก็ยังเคยบล็อกหรือว่าคัดค้านการที่สโมสร ต้องการจะดึงนักเตะบางรายนะครับเข้าไปร่วมทีมสมัยที่เขายังอยู่กับแอตเลติโกมาดริดโดยสื่ออย่างฟุตบอลลอนดอนเนี่ยได้นำเสนอว่าปีที่แล้วเนี่ยอันเดรแบต้าได้ล้มเลิกความคิดที่จะเซ็นสัญญาอาเดรียนราบิโอนะมิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสที่หมดสัญญากับทางด้านยูเวนตุสหลังจากที่แบต้าเนี่ยได้คุยกับแม่ของอาเดรียนราบิโอซึ่งก็เป็นเอเย่นของนักเตะด้วยนะครับโดยอ้างอิงรายงานจากสื่ออย่าง อาร์ เอ็ม ซี นะว่าแบต้าเนี่ยได้บอกกับเอเจนซี่ชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งนะนั่นก็คือบรูโน่ซาตินว่าหลังจากที่เขาคุยกับคุณแม่ของ ราบิโอไปสองรอบเนี่ยเขาก็เลือกที่จะหยุดการเจรจาทันทีนะเพราะว่าแม่ของราบิโอเนี่ยค่อนข้างจะเรียกว่าเรื่องเยอะนะครับด้วยการชี้นำว่าลูกเขาเนี่ยควรจะต้องเล่นในตำแหน่งไหนนอกจากนั้นเขาก็ยังเลิกล้มความคิดที่จะเซ็นสัญญาดึงเอา บูบาก้ากัมรานะครับที่ตอนนี้ไปเล่นกับทางแอสตันวิลล่าโดยในตอนนั้นเขา ไปหากัมราที่บ้านนะครับแล้วก็พบว่านักเตะรายนี้เนี่ยมีวิถีชีวิตแล้วก็ไลฟ์สไตล์ที่มันดูแล้วสุ่มเสี่ยงต่ออาชีพค้าแข้งของเขานะครับโดยกัมราเนี่ยใส่ขาสั้นแล้วก็เดินโดยที่ไม่ใส่รองเท้าชอบใช้ชีวิตสนุกสนานกับเพื่อนฝูงก็ทำนองว่าเป็นสายปาร์ตี้ชิลๆซึ่งก็น่าจะสื่อถึงความ ไม่อยู่ใน ร่องในรอยความไม่มีระเบียบวินัยดูแล้วคุมยากก็ทำให้ แบต้าเนี่ยเลือกที่จะไม่เซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้นะครับส่วนนักเตะเป้าหมายที่ทางแบต้าแล้วก็ มิเกลเรต้าเนี่ยให้ความสนใจที่จะดึงมาร่วมทีมนะครับก็แน่นอนเป็นนักเตะในตำแหน่งหน้าเป้านะครับอย่างวิกเตอร์เยอเกเรสที่เราได้รายงานไปแล้วเมื่อวาน โดยเดวิดออนสตินเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยว่าอาร์เซนอลกำลังจริงจังในการที่จะ ทำให้ดีลนี้มันเกิดขึ้นนะครับและในวันนี้ก็มีรายงานออกมาจากสื่ออย่างฟิจาเฮดในสเปนนะว่าอาร์เซนอลเนี่ยเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอมูลค่าราวๆแปดสิบล้านยูโรหรือก็ประมาณสักหกสิบสี่ล้านปอนด์ให้กับทาง Sporting Lisbon ได้พิจารณานะครับโดยจริงๆแล้วเนี่ยวิกเตอร์เกเรสในวัยยี่สิบหกปีเนี่ยก็มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านยูโรนะครับแต่ว่าสื่อก็รายงานออกมาเป็นระยะว่า Sporting Lisbon เนี่ยมีท่าทีที่ไม่ได้แข็งกร้าวนะครับแล้วก็ ดูมีโอกาสที่จะยอมปล่อยนักเตะรายนี้ออกไปด้วยมูลค่าที่ต่ำกว่าค่าฉีกสัญญาโดยก่อนหน้านี้มีรายงานว่าพวกเขาจะยอมรับข้อเสนอราวๆ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านยูโรด้วยซ้ำไปนะครับก็ซึ่งวิกเตอร์เกเรสเนี่ยก็เป็นเป้าหมายที่มีโปรไฟล์ดีมากๆนะครับกับจำนวนประตูที่เขาทำได้ความต่อเนื่องแล้วก็ทิศทางที่นักเตะดู มีความต้องการที่จะย้ายทีม ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเพื่อไปเล่นให้กับสโมสรที่ใหญ่กว่าโดยก็มีทั้งอาร์เซนอลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ได้รับการยืนยันจากสื่อชื่อดังอย่างฟาบริซิโอ โรมาโนว่าให้ความสนใจที่จะดึงเอานักเตะรายนี้ไปร่วมทีมจริงๆแต่ว่าดูจากสถานการณ์ในตารางคะแนนตอนนี้เนี่ยอาร์เซนอลดูมี ภาษีดีกว่านะครับที่จะมัดใจนักเตะรายนี้ได้ด้วยโอกาสไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่ค่อนข้างจะการันตีในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ต้องไปหวังกับการคว้าแชมป์ยูเอฟ่ายูโรปาลีกแต่ยังไงก็ตามนะถึงแม้ว่าอาร์เตต้าจะยืนยันว่าอาร์เซนอลจะลงตลาดครั้งใหญ่นะในซัมเมอร์นี้แต่ว่าการเสริมทัพเองก็น่าจะเกิดขึ้นในหลากหลายตำแหน่งนะครับซึ่ง ก็ต้องดูกันอีกทีว่าการทำธุรกิจของอันเดรแบต้าเนี่ยจะมีงบประมาณให้ใช้จ่ายมากน้อยขนาดไหนแล้วก็จะลงกับตำแหน่งหน้าเป้าสักเท่าไหร่ แล้วถ้ามีโควต้าสำหรับหน้าเป้าเพียงคนเดียวเนี่ยอาร์เซนอลจะเลือกใช้เงินกับดีลไหนนะครับซึ่งก็มีหลายตัวเลือกที่แฟนบอลอาร์เซนอลก็น่าจะแฮปปี้นะครับนอกจากวิกเตอร์เกียเกเรสแล้วก็ยังมีวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับซึ่งทางเอมานูเอลเปอร์ตีนะครับตำนานมิดฟิลด์ของอาร์เซนอลเนี่ยก็แสดงความเห็นว่าอาร์เซนอลน่าจะดึงเอาวิกเตอร์โอซิมเฮนมาร่วมทีมมากกว่าวิกเตอร์เกียเกเรสนะครับโดยมองว่าโอซิมเฮนเนี่ยดูมีโปรไฟล์ที่ดีกว่าเรียกว่ามีสง่าราศีกว่าประสบความสำเร็จมามากกว่าเล่นลีกไหนก็สามารถทำประตูได้ตามเป้าหมายทำนองว่าได้รับการพิสูจน์ตัวเองมามากกว่าวิกเตอร์เกเรสที่ทำได้ดีมากๆในลีกสูงสุดของโปรตุเกสแต่ก็ยังไม่เคยได้ไปทดสอบค้าแข้งในลีกสูงสุดของในตระกูลลีกใหญ่ๆของยุโรปทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกซีเรียอาบุนเดสลีกาหรือแม้แต่ ลีกเอิงอะไรแบบนี้นะครับในขณะที่กองหน้าอีกคนที่มิเกลเรต้าเนี่ยชื่นชอบเอามากๆแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีโอกาสดึงมาร่วมทีมได้มากที่สุดคนหนึ่งในตลาดซัมเมอร์นี้ก็คือเบนจามินเซสโก้เนี่ยถ้าว่ากันด้วยสถิติการทำประตูเนี่ยเจ้าตัวยังห่างไกลจากวิกเตอร์เกียเกเรสอยู่เยอะนะครับซึ่งส่วนตัวก็มองว่าถ้าจะดึงกองหน้าตัวเป้าที่เข้ามาแล้วพร้อมจะสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้เนี่ยผมว่าเบนจามินเซสโก้มันยังไม่ใช่คำตอบอ่ะมันจะต้องเป็น เกียเกเรสโอซิมเฮนหรือไม่ก็อีซักนะสามคนนี้ส่วนที่เหลือเนี่ยผมมองถึงเรื่องของการดึงมาร่วมทีมเพื่อที่จะปรับตัวแล้วก็พร้อมเติบโตในโอกาสต่อๆไปในเจเนอเรชันต่อไปแต่ถ้าเข้ามาแล้วทำได้ดีเลยก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะไม่ได้แปลว่าไม่อยากได้เบนจามินเซสโก้นะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันต้องได้ตัวเดียวจริงๆในตำแหน่งหน้าเป้าเนี่ยก็คิดว่าขอเป็นเกเกเรสอีซักหรือไม่ก็โอซิมเฮนนะคนใดคนหนึ่งที่เหลือถ้าสามารถดึงมาเพิ่มเติมได้ก็ก็ดีนะเป็นพวกมีศักยภาพสูงรอการเติบโตเอาล่ะสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากกันประมาณนี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันด้วยนะครับขอบคุณนะครับ